รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด ใหม่ Being Body Line น้ำแร่ธรรมชาติตราเพอร่า ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย เสนอ มยุราครบสูตร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาเดิมเราต้องเจอกันตรงนี้กับรายการมยุราครบสูตร
มยุราครบสู ตร รายการที่จะรวบรวมทุกสูตรทุกเรื่องราวค่ะไม่ว่าจะเป็นครบสูตรอาหารการกิน
ค่ะ
ครบสูตรสารพันความบันเทิง
ค่ะ
หรือว่าครบสูตรความสวยความงามค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Being Body Line น้ำแร่เพอร่าคืนสิ่งดีๆจากธรรมชาติ ยูราบิวตี้ซันสกรีน 3 in 1 SPF 40 PA บวกบวกบวก อะไร ดูสิคะเปิดรายการปุ๊บก็กินปั๊บ บอกคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้เราจะกินตลอดรายการ แล้วของเด็ดทั้งนั้น
โอ้
จะกินตอนนี้เลยเหรอ
ของว่างปอเปี๊ยะเจ้านี้เด็ดมาก แต่ที่เด็ดไปกว่านี้อีกนะคะคุณผู้ชม
คือ
ของทอดแบบนี้ใหม่ต้องจิ้มกับซอสสับปะรด แม่ประนอมนิดนึง
อ๋อ
ซอสสับปะรดอันนี้นะใหม่บอกเลยว่าฟินแล้วก็อร่อยมาก เพราะว่าเลยพี่ตั๊กเราจะกินกับของทอดของปิ้งของย่างถ้าจิ้มนะโอ้เข้ากัน ไม่เสียเวลากินกันเลยดีกว่าพี่ตั๊กมากินกันเถอะ
พูดเฮ้ยเดี๋ยวพูดแล้วน้ำลายหกแหมเดี๋ยวคุณน้องฟังคุณพี่ก่อนคุณน้องมีเรื่องของคุณน้องเดี๋ยวของคุณพี่บ้างเดี๋ยววันนี้นะคะมยุราหามาให้จะพายายไหมไปกินราดหน้าปกติยายไหมกินราดหน้าจานเท่าไหร่
ทำไมคะ ค่ะ 40
40อีแพงสุดเคยกินจานเท่าไหร่
200
200สมัยก่อนนะ15 บาทก็เอาแล้วแต่ร้านนี้เป็นราดหน้าแบบพิเศษ
ค่ะ
จานบิ๊กบึ้ม
อ่ะ
เบิ่มเทิม แพงสุดของร้านนี้คือ 12,000 บาท
โอ้โห จริงเหรอ
ใช่แล้วบอกเลยว่าจริงๆที่
แป๊ะอะไรนะพี่ตั๊กจะไปตีใครคะเนี่ย
ไม่ได้ตีใครโอ้ยเสียงแป๊ะนี่ไม่ใช่เสียงตีร้านนี้คือแป๊ะราดหน้ามหาชน
โอ้โห
เอาไหมไปเลยมยุราหามาให้
12,000
ตกใจกันไหมคะคุณผู้ชมกับราคาที่พี่ตักมายุราของเราบอกไปเมื่อสักครู่ ว่าราดหน้าร้านแปะราดหน้ามหาชนร้านนี้เขาแพงสุดที่ราคา 12,000 บาท บอกเลยว่าฟังไม่ผิดค่ะ ร้านนี้เขามีราดหน้าราคาหลักหมื่นจริง ๆ ค่ะ
แปะราดหน้าเน้นราดหน้าทะเลเป็นหลัก แล้วก็ของวัตถุดิบต้องใหญ่สด ตอนนี้ผมมีตั้งแต่ 40 บาทถึง 12,000 ครับ 40 บาทก็คือราดหน้าหมูทั่วไปเส้นหมี่เส้นใหญ่บะหมี่กรอบแต่ว่าเป็นทะเลสำหรับทานคนเดียวก็เริ่มจาก 120 200 300 1,500 2,000 3,000 7,000 12,000 12,000 อันดับแรกก็กุ้งล็อบสเตอร์ หอยเป๋าฮื้อ ปูอลาสก้า หอยเชลล์ฮอกไกโดปลาเก๋า มีหอยนางรม มีอะไรเงี้ยหลายอย่างครับ
แฟนชอบทานราดหน้าอยู่แล้วไง ก็เลยยังไม่เคยกินกุ้งมังกร เราก็เลยลองชิมดู 3,000 ก็เลยจะลองดูอะไรเงี้ย
ก็ดีเขากล้าทำดี
เราก็ได้ความแปลกใหม่
ก็เป็นสีสันครับจานใหญ่แต่ก็รสชาติก็เหมือนกับจานเล็ก ๆ ที่กินเนี่ยนะครับ
ใครที่อยากจะลองลิ้มรสราดหน้าจานยักษ์ราคาเจ็บจี๊ดๆแบบนี้แล้วก็เชิญได้เลยนะคะ
ร้านผมอยู่ซอยนนทบุรี 46 ถนนสนามบินน้ำเข้ามาในซอยอยู่ขวามือครับ
โอ้โห
ไม่ต้องโอ้โหมยุราหามาให้จัดมาให้คุณผู้ชมแล้วเห็นไหมจานเนี่ยนะ ถูกมาก 3,000 น่ากินไหม
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่วันนี้ไม่ใช่กุ้งธรรมดานะ ไม่ใช่กุ้งชีฮงเชียนี่กุ้งมังกรเลยเห็นไหมเด็ดมากเอาชิมชิมชิม
คือน้องไม่รู้ว่าน้องจะเลือกชิมยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยวไปเลือกหลังกล้องก็ได้ เดี๋ยวอายคุณผู้ชมมากินเหลือเกิน
เราพูดเรื่องความสวยความงามไปก่อนดีกว่าคุณพี่เขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะคะ เราทานองุ่น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอร่อยด้วย
จริงเหรอ
อร่อยด้วย
ต้องชิมต้องชิม
อ่ะพูดต่อพูดต่อสิ
ถ้าเราเนี่ยนะคะทานองุ่นแล้วคายเม็ดคุณพลาดมาก
ๆเหรอ ตอนนี้ไม่รู้จักองุ่นแล้ว
เขาบอกว่า
แต่ราดหน้าจานละ
ถ้าเราทานองุ่นเนี่ยเราไม่ควรคายเม็ดเพราะว่าเม็ดองุ่นจะช่วยให้หน้าเราสวยอะงงด้วยหิวด้วยละสิไม่ต้องงงเดี๋ยวช่วงหน้าเฉลยแต่หิวเนี่ยไม่ได้กินถ้าจะกินต้องตามไปกิน
สนับสนุนโดย บีอิงทุกสูตรอร่อยมีประโยชน์สดชื่นจนคุณรู้สึกได้ น้ำแร่ธรรมชาติตราเพอร่า
ช่วงสวยครบสูตร สนับสนุนโดย Ura Miracle Bright Emotion เผยผิวนุ่มชุ่มชื่นและดูกระจ่างใส โทร 027213555 บอกเลยว่ามันน่ากิน
เป็นไงคะ
อันนี้เป็นอะไรรู้ไหมเขาบอกเป็นน้ำแข็งใสรสนม
มันคือสตรอเบอรี่ชีสเค้กคากิโกริ
ถ้าอยากชิมนะฮอกไกโด
ค่ะ
silk cream
ใช่ค่ะ ข้างบนนี่เขาบอกว่าเป็นนมแบบนมฮอกไกโดนี่มาตีให้แบบมันเป็นแบบเหมือนน้ำแข็งใส
นะคะ นะ ฮอกไกโด silk cream ก็อยู่ที่ดีอัพพระราม 3
ละมุนมาก
เดี๋ยวจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย
รสชาติอ๋อ
มานั่งกินขนม
เมล็ดองุ่น
อ้าวทำไมเหรอเมล็ดองุ่นทำไม
ที่หมายบอกว่าจริงๆเวลาเราทานเมล็ดองุ่นแล้วเนี่ยนะคะเราไม่ควรที่จะคายเมล็ด
อ้าวไม่คายก็ติดคอที
เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์เมล็ดองุ่นเนี่ยนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้หน้าของเรานี่แบบไม่แก่ซึ่งสวยใสอะพี่ตั๊ก
จริงเหรอ
ใช่
ถูกต้องอย่างน้องยายไหมบอกเลยค่ะ เมล็ดองุ่นเม็ดเดียวมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และสูงกว่าวิตามินอ e ถึง 50 เท่า การคายเมล็ดออกมาจึงเท่ากับคายตัวยาที่จะช่วยให้คุณมีผิวสวย ลดริ้วรอย ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ป้องกันมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคเกี่ยวกับจอประสาทตาด้วย ไม่ต้องไปซื้อสารสกัดจากเมล็ดองุ่นให้เปลืองเงิน กินเมล็ดสดๆนี่แหละค่ะ work ที่สุดเลยค่ะ
นี่ไงคะเราจึงต้องกินแบบว่าไปทั้งลูกมันเลยพี่ตั๊ก
แล้วก็เคี้ยวหน่อยนะยอมขมนิดนึง
ใช่นะคะ
ดูแลต่างๆจากภายในต้องดูแลภายนอกด้วยวันนี้แนะนำ
ต้องบำรุง
Yura Miracle Bright Emotion หน้าจะใสเด้งดึงตะลึงตึงตึง
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูรา ความลับของความสวย
ติดตามข่าวสารและร่วมสนุกกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรายูราความลับของความสวยได้ทาง www.yurathailand.com และ Facebook Search คำว่ายูราหรือทาง Instagram @yurathailand ค่ะ
ครบสูตรของอร่อยวันนี้ค่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไหมจะพาคุณผู้ชมไปทานแบบว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
อร่อยปะ
โอ้โหคุณพี่การันตีเขาบอกว่าเป็นลูกชิ้นปลาแบบแท้ๆไม่มีกลิ่นไม่ใส่สารแบบเป็นเนื้อปลาและสีขาวเป็นสูตรเฉพาะเลยที่มาจากสิงคโปร์
จริงนะ มาจากสิงคโปร์เพราะว่าปกติเนี่ยจะชอบทานลูกชิ้นปลามากแล้วถ้าไม่อร่อยเนี่ยไม่เอานะ
โห อันนี้ไหมการันตีดูปากไหมอร่อยมากเบอร์ไปปะคะ
อร่อยนะ ปากเธอบานมาก
อุ้ยและชิ้นใหญ่ด้วยโอ้ใช่คุณพี่
เหรอ อยู่ในนี้นะ
เนี่ยค่ะดีอัพพระราม 3แถวนี้แหละคุณพี่เยื้องๆไป
ไป มยุราครบสูตร